ครับ วันนี้เราจะนำทุกท่านมาพบกับ แปด อันดับของสุดยอดพระกุ พระยอดนิยมของจังหวัดลำพูน ที่นักนิยมสะสมพระเครื่อง ต่างเสาะแสวงหามาไว้ครอบครอง ปัจจุบันนี้ผู้คนนิยมสะสมพระเครื่องได้หันมาให้ความสนใจพระกุกันเป็นจำนวนมาก เนื่องจากพระกุนั้นมีความงามทางศิลปะ รวมทั้งอายุการสร้างที่มีมาอย่างยาวนานและมีความเป็นมาที่น่าสนใจ เกี่ยวโยงกับประวัติศาสตร์ทางศิลปะของบ้านเมืองและการพระศาสนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระกรุของพระชุดสกุลลำพูน แม้ว่าในปัจจุบันนี้เกือบจะกลายเป็นพระกุที่หายาก และมีราคาค่อนข้างสูงแล้วก็ตาม เรื่องราวของพระกรุต่างๆในชุดสกุลลำพูนยังมีอีกมากมาย ที่มีผู้ให้ข้อมูลต่างๆที่ผิดไม่ตรงกับความเป็นจริง และมีอีกหลายแบบหลายอย่างที่ไม่ได้นำออกมา จังหวัดลำพูนในตำนานพงศาวดารเมืองนี้ถูกสร้างขึ้นโดยพระฤาษีสี่องค์ แล้วเสร็จในราวปีพศ หนึ่งพันสองร้อย ซึ่งในขณะนั้นเมืองละโวหรือเมืองลพบุรีเป็นศูนย์กลางของแคว้นทวาราวดี ของชนเผ่ามอญโดยพระนางจามเทวี ในปีพศ หนึ่งพันสองร้อยห้า ท่านได้เสด็จมายังเมืองหิริพุนชัย ทรงนำพระพุทธศาสนาพระสงฆ์พระไตรปิฎกรวมทั้งศิลปะวิทยาการต่างๆและผู้คนอีกจำนวนมากขึ้นมายังเมืองหิริพุนชัย และก็ถูกอัญเชิญเป็นกษัตริย์ตั้งแต่นั้นมา พระนางทรงสร้างวัดและถาวรวัตถุในศาสนสถานที่สำคัญที่สุดก็คือ จตุรพุทธปราการโดยการสร้างวัดไว้ทั้งสี่ทิศ ที่ชาวเมืองเรียกว่าวัดสี่มุมเมืองเพื่อเป็นการคุ้มครองเมืองทั้งสี่ทิศ ซึ่งมีปรากฏอยู่ดังนี้ ก็คือ หนึ่ง วัดพระคงฤาษีอยู่ทางทิศเหนือ สอง วัดดอนแก้วอยู่ทางทิศตะวันออก สาม วัดมหาวันอยู่ทางทิศตะวันตก สี่ วัดประตูลี้อยู่ทางทิศใต้ นอกจากนี้ที่พระเจดีย์ฤาษีวัดพระคงฤาษียังปรากฏรูปพระฤาษีทั้งสี่องค์ผู้ล่าร่วมสร้าง เมืองหิริปุญชัย ประทับยืนในซุ้มคูหาของพระเจดีย์วัดทั้งสี่มุมเมือง พระนางจามเทวีทรงสร้างขึ้นในราวปีพศ หนึ่งพั พันสองร้อยยี่สิบสาม ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญแหล่งกำเนิด กรุพระเครื่องอันมีชื่อที่สุดในจังหวัดลำพูน เช่นพระรอด พระคง พระลือ พระบาง พระเปิมเป็นต้น โดยองค์พระมีพุทธศิลปะรูปแบบทวาราวดีและศิลปะศรีวิชัย ซึ่งเชื่อกันว่าพระกุทั้งหลายเหล่านี้สร้างขึ้นโดยพระฤาษี พร้อมกับการสร้างวัดในสมัยพระนางจามเทวี มีอายุการสร้างประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ปี และนี่ก็คือแปดอันดับของสุดยอดพระกุพระยอดนิยมของจังหวัดลำพูน ที่นักนิยมสะสมพระเครื่องต่างเสาะแสวงหามาไว้ครอบครอง อันดับที่แปด พระเลี่ยงหลวงกุวัดประตูลี้จังหวัดลำพูน พระเลี่ยงหลวงและพระลือหน้ามงคลเป็นพระหลักของ กรุวัดประตูลี้แห่งนี้ พระกูเก่าเข้าใจว่าคงเปิดกรุออกมาในเวลาใกล้เคียงกับพระคงพระรอดในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ได้มีการขุดพระเครื่องที่วัดประตูลี้ครั้งใหญ่เช่นเดียวกับวัดพระคงวัดดอนแก้ว ในครั้งนี้ที่วัดประตูลี้ได้พระเครื่องพระพิมพ์สกุลลำพูนมากที่สุด พระเครื่องที่มีชื่อที่ได้รับจากพระกรุนี้ก็คือพระเลี่ยงพระลือหน้ามงคล พระเลี่ยงหลวง พระแปด พระสิบสอง และแผ่นดุลทองคำ พระเลี่ยงหลวงกุวัดประตูลี้เป็นพระพิมพ์ที่มีพุทธลักษณะคล้ายกับ พิมพ์พระเลี่ยงแต่มีขนาดใหญ่กว่า ฉะนั้นการแกะแม่พิมพ์จึงทำได้วิจิตรบรรจงคมชัดสวยงามมาก และให้รายละเอียดได้มากกว่า พร้อมทั้งพระที่พบ ทุกกรุมีสภาพที่ค่อนข้างสวยสมบูรณ์เป็นอย่างมาก เมื่อพิจารณาจากศิลปะที่ปรากฏบนองค์พระ พบว่าพระพิมพ์นี้ได้รับเอาอิทธิพลของศิลปะลพบุรีผสมผสานกันอย่างลงตัว แสดงถึงความสัมพันธ์ของศิลปะหิริปุญชัยและศิลปะลพบุรี พระเลี่ยงหลวงเป็นพระพิมพ์เนื้อดินสกุลลำพูนที่ปรากฏพบตามกรุสำคัญของเมืองลำพูน พร้อมกับพระพิมพ์อื่นๆจำนวนมากบ้างน้อยบ้างไม่แน่นอนตายตัว กรุที่พบพิมพ์นี้ได้แก่กุวัดประตูลี้ กุวัดดอนแก้วเป็นต้น มีด้วยกันหลายพิมพ์เช่นพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ย่อม ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ใดต่างก็ได้รับความนิยมแทบทั้งสิ้น ส่วนราคาเช่าหาของพระเลี่ยงหลวงลำพูนนี้ ก็เริ่มต้นที่หลักหมื่นขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ อันดับที่เจ็ด พระเลี่ยงกรุวัดประตูลี้จังหวัดลำพูน ในบรรดาพระสกุลลำพูนมีพระเครื่องอยู่หลายแบบพระกรุที่เด่นๆก็จะเป็นพระกรุของวัดประจำทิศทั้งสี่ทิศของเมืองหริภุญชัยที่พระนางจามเทวีได้ทรงสร้างไว้ วัดมหาวันก็จะเป็นพระรอด พระกุวัดประตูลี้ก็จะเป็นพระเลี่ยง พระกุวัดพระคงฤาษีก็จะเป็นพระคงพระกุวัดดอนแก้วก็จะเป็นพระบาง พระเครื่องกุวัดประตูลี้เท่าที่มีการบันทึกระบุว่ามีการขุดพบพระเครื่องตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด โดยเจ้าหลวงดิเรกรัตนไพโรจน์หรือเจ้าดาวเรืองเจ้าหลวงลำพูนองค์ที่แปด ได้ปฏิสังขรณ์พระอารามแห่งนี้และได้พบพระเครื่องชนิดต่างๆเช่น พระเลี่ยงพระเลี่ยงหลวงพระลือพระสามและพระสิบสอง พระเลี่ยงเป็นพระเนื้อดินเผาที่มีกรวดผสมองค์พระจะค่อนข้างเล็กมีรูปทรงสามเหลี่ยม ที่โบราณจารย์ท่านให้ความหมายถึงไตรรัตน์คือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ มีพุทธศิลปะไปทางพุทธศิลปะเมืองละโว พระเลี่ยงเป็นพระที่มีจำนวนการพบมากกว่าพระชนิดอื่นๆในกรุและมีขนาดกำลังพอเหมาะที่จะห้อยแขวนคอจึงได้รับความนิยมมากกว่าพระเครื่องชนิดอื่นๆในกรุเดียวกัน พุทธลักษณะองค์พระจะประทับนั่งแสดงปางมารวิชัยประทับอาภรณ์ลักษณะเป็นแบบทรงเทิด อันเป็นแบบลัทธิมหายานเหนืออาสนะฐานสามชั้น พระเศียรเป็นหมวกแก๊ปสามกลีบพระพักตร์ยาวคางแหลมพระเนตรแบบกลมโตและนูนสูงออกมาชัดเจน พระเลี่ยงมีการขุดพบจากแหล่งใหญ่ๆอยู่สองกรุก็คือกุวัดประตูลี้และกุวัดดอยติ พระเลี่ยงกุวัดประตูลี้มีการเปิดกุใกล้เคียงกับพระรอดและพระคงในช่วงสงครามโลกเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เป็นการแตกกุครั้งแรกและค้นพบพระเลี่ยงครั้งใหญ่ จากความเก่าแก่ขององค์พระ น่าจะเป็นพระที่สร้างในรุ่นราวคราวเดียวกันกับพระรอดและพระคงเช่นกัน มีสองเนื้อคือเนื้อดินละเอียดและเนื้อดินปนกรวด พระเลี่ยงมีพุทธคุณเป็นเลิศ ปรากฏในด้านพลังแห่งความมั่นคง และเลี่ยงจากภัยพยันอันตรายต่างๆเช่นเดียวกับพระรอดกุวัดมหาวัน ส่วนราคาเช่าหาของพระเลี่ยงลำพูนก็เริ่มต้นที่หลักแสนขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ อันดับที่หก พระลือหน้ามงคลจังหวัดลำพูน พระลือหน้ามงคลที่มีชื่อเสียงมากที่สุดก็คือพระลือหน้ามงคลกุวัดประตูลี้ซึ่งรวมทั้งพระลือหน้ามงคลกุ กู่เหล็ก ซึ่งบริเวณทั้งสองอยู่ไม่ห่างกันมากนัก กู่เหล็กเป็นบริเวณส่วนหนึ่งของ ทุ่งกู่ร้านที่เคยเป็นโบราณสถานอันเก่าแก่ในสมัยโบราณ ซึ่งปัจจุบันได้กลายเป็นหมู่บ้านจัดสรรโรงเรียนและบ้านคนไปแล้ว วัดประตูลี้และกู่เหล็กตั้งอยู่ในโซนทิศใต้ไม่ห่างกันไกลมากนักความสำคัญของวัดประตูลี้ก็คือเป็นวัดหนึ่งในสี่ของวัดสี่มุมเมืองที่พระนางจามเทวีได้โปรดให้สร้างขึ้นในยุคแรกของการเข้ามาปกครองเมืองหริภุญชัยส่วนกู่เหล็กในเวลานั้นคงจะเป็นวัดที่อยู่ในชุมชนใหญ่ที่มี พญาแขนเหล็กนายทหารเอกของพระนางจามเทวีเป็นหัวหน้าอาศัยอยู่ วัดทั้งสองแห่งนี้จึงมีความสำคัญไม่น้อยกว่ากันเลย การขุดพบของต่างๆที่เป็นศิลปวัตถุในที่แห่งนี้จึงมีมากมายหลายรูปแบบและเป็นของที่เกิดขึ้นในยุคแรกของเมืองโบราณแห่งนี้ ตอนแรกๆของการขุดพบพระลือหน้ามงคลในบริเวณวัดประตูลี้นี้รวมทั้งพระชนิดอื่นๆที่ขุดพบนั้น ส่วนใหญ่จะเป็นพระที่มีเนื้อค่อนข้างหยาบเป็นเนื้อดินที่มีเม็ดแร่กรวดทรายเล็กๆปะปนอยู่ในเนื้อดินขององค์พระ แต่ก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของพระกรุ วัดประตูลี้ที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน สำหรับพระลือหน้ามงคลที่ขุดได้ที่กู่เหล็กจะมีเนื้อขององค์พระที่ค่อนข้างจะละเอียดมีความแน่นของเนื้อดินและมีน้ำหนักมากกว่าอย่างที่รู้สึกเมื่อจับต้องและนำมาเปรียบเทียบกัน และพิมพ์ของพระลือหน้ามงคลทั้งสองแห่งนี้ก็มีข้อแตกต่างกันในรายละเอียดปลีกย่อย บางจุดเท่านั้นแต่ภาพโดยรวมก็คล้ายคลึงกันมาก ในสมัยก่อนมีคำนิยามของผู้เฒ่าผู้แก่ของเมืองลำพูนที่กล่าวถึงพระลือหน้ามงคลว่า หากไม่มีพระรอดวัดมหาวันก็ให้ใช้พระลือหน้ามงคลแทนก็ได้ พุทธคุณเหมือนกันจากคำกล่าวนี้ทำให้ทราบว่าเรื่องพุทธคุณของพระลือหน้ามงคลนั้นก็ไม่ได้เป็นสองรองจากพระรอดหรือพระกุอื่นใดเลย ส่วนราคาเช่าหาของพระลือหน้ามงคลจังหวัดลำพูนนั้นก็เริ่มต้นที่หลักหมื่นขึ้นไป แต่ถ้าสภาพสวยๆต้องว่ากันที่หลักแสนทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ อันดับที่ห้า พระลือโขงจังหวัดลำพูน พระลือโขงหรือเรียกอีกนามหนึ่งว่าพระจามเทวีซุ้มเรือนแก้ว นับเป็นพระสกุลลำพูนอีกพิมพ์หนึ่งที่น่าสนใจศึกษาในความเก่าแก่ของพุทธศิลปะอันงดงาม มีพุทธคุณเป็นเลิศในด้านโชคลาภได้รับความนิยมสูงเรียกได้ว่ารองๆจากพระรอดเลยทีเดียว แต่มีจำนวนน้อยมาก พระลือโขงขุดค้นพบในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองที่บริเวณเนินดินในวัดกู่เหล็กจังหวัดลำพูน ซึ่งอยู่ห่างไปจากวัดประตูลี้เล็กน้อย เมื่อพิจารณาความเก่าของเนื้อองค์พระ ประมาณอายุการสร้างอยู่ในยุค ราวคราวเดียวกันกับพระรอดและพระคง เป็นพระเนื้อดินเผาสีเหลืองและสีเขียว เป็นเนื้อดินที่ละเอียดมีกรวดผสมอยู่เล็กน้อย ทำให้สามารถรักษาสภาพองค์พระไว้ได้เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีขนาดองค์พระค่อนข้างเคืองกว่าพระคงเล็กน้อย เป็นพระที่มีพุทธศิลปะโดดเด่นที่สุดในพระสกุลลำพูน มีความวิจิตรงดงาม และความประณีตในฝีมือการสร้างทั้งองค์พระประธานซุ้มเรือนแก้ว และพิมพ์ทรงห้าเหลี่ยม แสดงถึงความมั่นคงและความสมบูรณ์พูนสุขสมกับพุทธคุณที่ปรากฏ พระลือแตกกรุออกมาแต่มีจำนวนน้อยมากและหายากมาก ดังคำพูดของเซียนรุ่นเก่าที่ว่า พระลือโขงหายากกว่าพระรอดจนมาถึงทุกวันนี้ ส่วนราคาเช่าหาของพระลือโขงลำพูนก็เริ่มต้นที่หลักแสนขึ้นไป แต่ถ้าสภาพสวยๆต้องว่ากันที่หลักล้านขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ อันดับที่สี่ พระบางลำพูน จังหวัดลำพูน พระบางลำพูนมีการค้นพบทั้งหมดสามกรุคือ กุวัดพระคง กรุวัดดอนแก้ว และกุวัดบ้านคูขาว ซึ่งแต่ละกุก็จะมีลักษณะเฉพาะแตกต่างกันดังนี้ พระบางกุวัดพระคงลักษณะเนื้อหามวลสารเหมือนกับพระคงมากที่สุด เพียงเลือกเนื้อว่านที่มีพุทธาคมแตกต่างกันตามวัตถุประสงค์ของผู้สร้างเท่านั้น แต่จะมีจำนวนน้อยมากเรียกได้ว่าพระคง ร้อยองค์ก็จะมีพระบางติดมาเพียงหนึ่งองค์เท่านั้น การวางลำพระกลองพระบางกรุนี้ พระกรขวาวางเป็นมุมฉากมีลักษณะคล้ายพระคงมาก คนโบราณเรียกพระคงทรงพระบาง ใบโพของพระบางมีจำนวนใบเท่ากันกับพระคงคือยี่สิบใบ แต่จะไม่ซ้อนทับกัน พระกร ด้านขวา จะตั้งขึ้น สี่สิบห้า องศา ไม่ตั้งฉากอย่างพระคง และระหว่างบัวฐานไข่ปลานั้นจะเป็นแอ่งยุบระหว่างเม็ดบัว เม็ดที่สองนับจากขวามือขององค์พระจะมีเส้นเล็กๆวิ่งเชื่อมติด บัวเม็ดบนกับเม็ดล่าง พระบางกรุวัดดอนแก้วเป็นพระที่มีเนื้อละเอียดที่สุดในทุกกุ พระพักเป็นผลมะตูม พระนราชกว้างขนาดขององค์พระก็ค่อนข้างสูงกว่าปกติและแคบกว่าพระบางกรุอื่น องค์พระค่อนข้างบางอย่างเห็นได้ชัด และขอบพระเรียบสม่ำเสมอพระบางกุ บ้านคูขาว จะมีความแตกต่างที่เด่นชัดที่สุด ทำให้ง่ายต่อการพิจารณา เนื้อขององค์พระจะมีอยู่สองเนื้อสองแบบก็คือ เนื้อดินปนกรวดและเนื้อดินหยาบ ซึ่งมีใน กรุใดเลย สำหรับพุทธลักษณะจะค่อนข้างเหมือนกับพระบางกรุดอนแก้ว ปัจจุบันพระบางถือได้ว่าเป็นพระกรุเก่าแก่ที่หาดูหาเช่าของแท้ๆได้ยากมากเช่นเดียวกับพระสกุลลำพูนพิมพ์อื่นๆดังนั้นจะเลือกหาเช่าต้องพิจารณาให้แน่ใจว่า แท้ ส่วนราคาเช่าหาของพระบางลำพูน ก็เริ่มต้นที่หลักหมื่นปลายๆขึ้นไปแต่ถ้าภาพ สวยๆก็ต้องว่ากันที่หลักแสนขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ อันดับที่สามพระเปิม ลำพูนจังหวัดลำพูน พระเปิม ลำพูนนับเป็นพระสกุลลำพูนที่ได้รับความนิยมอีกพิมพ์ทรงหนึ่ง ที่เรียกขานกันว่าเปิมนั้นสันนิษฐานว่าอาจเรียกขานตามลักษณะพิมพ์ทรงขององค์พระคือ ไม่กลมและไม่แบนทั้งด้านหน้าและด้านหลังพระเปิมตรงกลางจะนูนส่วนด้านข้างราบคำว่าเปิมแปลว่ากลมที่ไม่กลมแบนก็ไม่แบนเมื่อพิจารณาความเก่าของเนื้อขององค์พระแล้ว น่าจะเป็นพระที่สร้างรุ่นหลังพระรอดและพระคงมีอายุอยู่ในราว แปดร้อยถึงเก้าร้อยปีผู้สร้างจากอายุขององค์พระสันนิษฐานว่า น่าจะสร้างในสมัยพระเจ้า อาทิตยราช ที่ทรงค้ำจุนพระพุทธศาสนาทำให้เป็นสมัยรุ่งเรืองที่สุดของอาณาจักรหริภุญชัย ทรงสร้างพระบรมธาตุหริภุญชัยและสร้างพระพิมพ์คือพระเปิมบรรจุในองค์พระธาตุและสุวรรณเจดีย์หรือที่เรียกกันว่าวัดพระธาตุ ซึ่งเมื่อแตกกรุเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบถึงสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ทำให้พบพระพิมพ์นี้จำนวนมากและยังพบในกรุวัดดอนแก้วซึ่งเป็นวัดที่อยู่ใกล้ๆกันคนละฝั่งของน้ำกลวงซึ่งเนื้อหาและรูปทรงด้านหลังจะไม่อูมเหมือนกุวัดพระธาตุ ซึ่งเซียนพระลำพูนรุ่นเก่าว่าเนื้อหาดูเก่ากว่าน่าจะทันสมัยยุคเจ้าแม่จามเทวี และอีกกรุหนึ่งที่พบก็คือพระเปิมกุวัดจามเทวีซึ่งพิมพ์ทรงแตกต่างมีความชัดเจน เส้นสายใบโพผิดกับกรุดอนแก้วและกุวัดพระธาตุ เนื้อหาอายุอ่อนกว่าอีกสองกรุ เนื้อหามวลสารของพระเปิม จะเหมือนกับพระชุดสกุลลำพูนทั่วไป โดยเฉพาะเนื้อพระคงที่มีแร่ดอกมะขามตามเนื้อดินตามแบบฉบับของเนื้อดินลำพูน มีเนื้อว่านและก็มีลาดำด้วยในบางองค์ ซึ่งส่วนมากเป็นกรุเจดีย์ก็จะแห้งและเนื้อพิมพ์ยังคมชัด ไม่สึกกร่อนแต่ที่คราบนวลดินและความหนึบนุ่มเนียนเหมือนพระสมัยเจ้าแม่จามเทวีเช่นกัน เนื้อดินมีทั้งเนื้อดินละเอียดและเนื้อดินหยาบและเนื้อปนกรวดแต่โดยมากที่พบจะเป็นเนื้อละเอียด มีสีเหลืองนวล หรือสีแดงชมพูสีก้ามปูเผาและสีเขียว ส่วนราคาเช่าหาของพระเปิมลำพูนนั้นก็เริ่มต้นที่หลักหมื่นขึ้นไป แต่ถ้าสภาพสวยๆต้องว่ากันที่หลักแสนขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ อันดับที่สองพระคงลำพูน พระคงลำพูนพุทธลักษณะของพระคงเป็น องค์พระนั่งขัดสมาธิเพชรปางมารวิชัยภายใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ที่พุทธคยาเป็นตัวแทนสัญลักษณ์การตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า พระคงมีการแตกกรุมาหลายครั้งในวงการมีการแบ่งออกเป็นกรุเก่าและกรุใหม่ พระคงกรุเก่ามีการขุดพบกันมานานมากประมาณร้อยกว่าปี ขุดพบครั้งแรกที่กู่วัดพระคงฤาษีและอีกในหลายวัดที่พระนางจามเทวีทรงสร้างไว้ ลักษณะเนื้อพระกุเก่าจะมีความละเอียดหนึบนุ่ม ส่วนพระคงกุใหม่มีการเปิดกุครั้งใหญ่ในปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปด โดยทางวัดได้ซ่อมพื้นพระอุโบสถ ได้พบพระคงสีต่างๆจำนวนมากนับหมื่นองค์และทางวัดได้นำพระคงออกให้เช่าบูชาในขณะนั้นด้วย พระคงกรุใหม่นี้พิมพ์ทรงและเนื้อหาเหมือนกรุเก่าทุกประการ จะแตกต่างกันบ้างที่เนื้อพระคงกรุใหม่เนื้อจะค่อนข้างแห้งกว่ากรุเก่า ซึ่งบางองค์ก็มีคราบกรุเกาะแห้งกลัง ความแตกต่างทั้งกรุเก่าและกรุใหม่ใกล้เคียงกันมากแทบจะแยกไม่ออกเลย ส่วนราคาเช่าหาของพระคงกุเก่าและกุใหม่ก็เริ่มต้นที่หลักหมื่นขึ้นไป แต่ราคาพระคงกุเก่าจะมีราคาสูงกว่ากุใหม่ ถ้าสภาพสวยๆต้องว่ากันที่หลักแสนขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ อันดับที่หนึ่ง พระรอดกรุวัดมหาวันจังหวัดลำพูน พระรอดกรุวัดมหาวันถือว่าเป็นหนึ่งในพระชุดเบญจภาคี หมายถึงพระเครื่องชุดหนึ่งประกอบด้วยพระจำนวนห้าองค์โดยมีพระสมเด็จ วัดระฆังโฆสิตารามเป็นองค์พระประธาน พระนางพญากุวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกพระผงสุพรรณจังหวัดสุพรรณบุรี พระลีลาจังหวัดกำแพงเพชรและพระรอดกรุวัดมหาวันจังหวัดลำพูนแต่เนื่องจากพระกำแพงลีลาหาได้ยากมากขึ้นจึงได้นำพระกำแพงซุ้มกอ เข้ามาแทน ซึ่งผู้ที่จัดพระชุดเบญจภาคีก็คือท่านดียัมปวาย ได้จัดทำเนียบพระชุดเบญจภาคีขึ้นเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า วัดมหาวันวนารามตั้งอยู่ใกล้คูเมืองทางทิศตะวันตกถนนจามเทวีในเขตเมืองลำพูนซึ่งสร้างขึ้นในสมัยพระนางจามเทวีครองหิริปุญชัย พระนางจามเทวีนั้นเดิมอยู่ที่อาณาจักรละโวเมื่อฤาษีวาสุเทพสร้างหิริปุญชัยขึ้น พระนางจามเทวีได้เสด็จมาปกครองเป็นปฐมกษัตริย์แห่งอาณาจักรหิริปุญชัย เมื่อพระนางจามเทวีเสด็จมาหิริปุญชัยนั้นได้พาไพร่พลที่มีความรู้สาขาต่างๆพร้อมพระสงฆ์มาด้วย พระรอดกรุวัดมหาวันจังหวัดลำพูนมีการแบ่งแยกเป็นพิมพ์ต่างๆซึ่งมีทั้งพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็กพิมพ์ต้อและพิมพ์ตื้น ซึ่งในแต่ละพิมพ์นั้นก็ยังอาจมีแม่พิมพ์หลายอันโดยอาจจะมีส่วนผสมของเนื้อที่แตกต่างกันไปบ้าง หรืออาจจะได้รับการ เผาไฟที่จุดอุณหภูมิที่ไม่เท่ากันตลอดจนถึงการกดพิมพ์ในแต่ละครั้งด้วยจึงทำให้พระรอดแต่ละองค์จึงมีลักษณะของสีขนาดหรือรายละเอียดของพิมพ์ทรงในบางจุด ที่ดูต่างกันไปแต่จุดที่สำคัญคือต้องดูศิลป์ โดยองค์รวมบวกกับความเก่าของเนื้อพระที่ถึงยุคสมัยทวารวดี ส่วนราคาเช่าหาของพระรอดลำพูนก็เริ่มต้นที่หลักล้านขึ้นไป แต่ถ้าสภาพสวยๆโดยเฉพาะพิมพ์ใหญ่ ต้องว่ากันที่หลักหลายๆล้านจนถึงหลายสิบล้านแต่ก็ขึ้นอยู่กับสภาพ และความสวยขององค์พระ ครับและนั่นก็คือแปดอันดับของสุดยอดพระกุพระยอดนิยมของจังหวัดลำพูนที่บรรพบุรุษของเราได้สร้างไว้ เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาเพื่อเป็นพุทธบูชา เพื่อจารึกไว้ในแผ่นดินให้ลูกหลานได้ระลึกถึงพวกท่าน แม้เวลาจะผ่านมาหลายร้อยปีแต่คุณค่าทางประวัติศาสตร์ก็คงจะถูกจารึกไว้ตลอดไปไม่เสื่อมคลาย และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ